สวัสดีครับ พบกับรายการ Sport Talk The Hero รายการกีฬาสำหรับเด็กและเยาวชนที่มาพร้อมกับความภาคภูมิใจของอดีตนักกีฬาทีมชาติไทย ที่ประสบความสำเร็จ และสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศชาติมากมาย สมควรได้รับการเชิดชูเกียรติในฐานะฮีโร่นักกีฬา ซึ่งบุคคลเหล่านี้แหละครับ ที่จะเป็นแรงบันดาลใจให้กับเด็กๆ และเยาวชน ในการที่จะพัฒนาฝีมือขึ้นมา จนก้าวเข้าสู่การเป็นนักกีฬาทีมชาติ แล้วก็ประสบความสำเร็จเหมือนกับรุ่นพี่ที่สร้างเอาไว้ สัปดาห์นี้เราได้รับเกียรติจากสุดยอดอดีตนักกีฬาพุ่งแหลนทีมชาติไทย เธอเป็นเจ้าของเหรียญทองเอเชียนเกม1สมัย และก็เป็นเจ้าของเหรียญทองซีเกมอีก 4 สมัย นักกีฬาคนเก่งที่ผมกำลังพูดถึงอยู่ในขณะนี้ก็คือ นาวาอากาศตรีหญิงบัวบานผามั่ง ไปติดตามประวัติและเรื่องราวที่น่าสนใจของเธอได้ในช่วง Born to Be ครับ Born to Be สนับสนุนโดย กลุ่มปตทเคียงข้างสังคมไทยด้วยลมหายใจเดียวกัน เซรั่มทองนัชชา สวยครบจบในขวดเดียว สลายฝ้าหน้าเนียนใส ทิพยประกันภัย ห่วงใยทุกชีวิตในสังคม มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ พละศึกษาและกีฬา พัฒนาคนพัฒนาชาติ เบอร์หนึ่งสมุนไพร ภารกิจแห่งชีวิตเพื่อสุขภาพคุณ กาบาเม็ดผงความสุขสำหรับชงดื่ม กาบาเม็ดความสุขเติมได้ CGA สมาพันธ์สมาคมศิษย์เก่า คณะเซนคำเรียนแห่งประเทศไทย ตรีนิธิคาส ศูนย์บริการรถยนต์ครบวงจร สวัสดีครับนาวาอากาศตรีบัวบานผามั่ง ชื่อนี้เนี่ยถ้าใครเป็นแฟนกีฬาที่เป็นประเภทลาน จะจำชื่อนี้ได้ นี่คือสุดยอดฮีโร่เจ้าของเหรียญทองเอเชียนเกม1สมัย
ค่ะ
ที่โดฮาประเทศกาตาร์แล้วก็จากนั้นก็ยังมีแชมป์ซีเกมอีก
ค่ะ
4 สมัย เป็นแชมป์ประเทศไทยหลายสมัยเลย ย้อนกลับไปนิดนึงนะครับ
ค่ะ
บัวบานเป็นคนจังหวัด
เป็นคนจังหวัดเชียงรายค่ะ
มีพี่น้องกี่คนฮะ
มีพี่สาวหนึ่งคนค่ะ
แล้วพี่น้องสองคนเนี่ยเวลาตอนสมัยเด็กๆยังจำได้ไหมครับว่าสมัยเด็กๆเนี่ยเราชอบเล่นอะไร
จริงๆแล้วชอบเล่นกีฬาทุกอย่างเป็นคนชอบกีฬาอยู่แล้วแต่ที่เล่นจริงๆเนี่ยก็จะเป็นวอลเลย์บอลค่ะ
อืม โอเคพอเล่นวอลเลย์บอลมาได้สักพักหนึ่ง เริ่มรู้ตัวเองเมื่อไหร่ว่าเราชอบกรีฑา
พอผ่านไปแล้วเนี่ยประมาณม.4 ม.5 ใช่ไหมคะ
ครับ
เราก็เริ่มรู้สึกว่าเฮ้ย กีฬาพุ่งแหลนเนี่ยมันเหมาะกับเรานะ เราเล่นไปแล้วเราพัฒนาขึ้นไปแข่งที่ไหนเราก็ได้เหรียญทอง เราก็เลย
เริ่มไปจับพุ่งแหลนตั้งแต่ตอนเรียนชั้นอะไร
ม.2 ค่ะม.2 มีอาจารย์
ก็ประมาณ 14-15 ปี
ใช่ใช่ค่ะก็มีอาจารย์ อาจารย์วชิรกรพุ่มพวงนะคะเป็นโค้ช วอลเลย์บอลอยู่แล้วก็เลยแนะนำให้ลองไปเล่นพุ่งแหลนดู
ครับครับ อาจารย์เห็นอะไรจากเรา
อาจจะเห็นแววในการตบอะค่ะหัวไหล่ดีตบ้แรง
โอ
ค่ะตอนนั้นก็เหมาะเจาะกับว่าทาง จังหวัดเนี่ยไม่มีตัวนักกีฬาพุ่งแหลน
พุ่งแหลน
อาจารย์ก็เลยบอกว่าเอ้ยลองไปเล่นพุ่งแหลนดูไหมเผื่อจะพุ่งไกลพุ่งได้ดีก็เลยลองจับดูแล้วก็หลังจากนั้นที่เล่นมาแล้วเนี่ยก็ถือว่าประสบความสำเร็จมาตลอด
ครับ ครับ
ค่ะ
โค้ชคนแรกที่สอนพุ่งแหลนให้กับบัวบาน
คือจริงๆแล้วเนี่ยตัว A เนี่ยมีโค้ชอยู่3คน
อ๋อโอเค
ค่ะจะเป็นการส่งต่อยอดกันไปเรื่อยๆนะคะคนแรกเนี่ยอาจารย์วชกรพุ่มพวงเนี่ยจะเป็นโค้ชวอลเลย์บอลด้วยนะคะ
ครับ อ่ะคนนี้ที่หนึ่งครับ
พอหลังจากนั้นเนี่ยพอเห็นแววเราน่าจะพัฒนาไปได้ไกล
ครับ
ก็เลยส่งให้อาจารย์กรีฑา อาจารย์วีรชัยสุมุนชูเทพเป็นคนสอนต่อนะคะ
ครับ อยู่ที่โรงเรียนเดียวกันเนี่ย
ใช่ค่ะ
โรงเรียนอะไรฮะ
โรงเรียนดำรงราชสงเคราะห์
อ๋อโอเคครับ
ค่ะ พอหลังจากนั้นมาอาจารย์ก็เริ่ม ส่งให้อาจารย์ผู้หญิงอีกคนนึงมาเริ่มทำต่อ
ครับ
นะคะก็จะเป็นอาจารย์ ถนอมศรีชัยชนะ
ก็ที่อยู่ที่จังหวัดเชียงรายนี่แหละ
ใช่ค่ะเป็นอาจารย์พละที่สอนโรงเรียนเดียวกันนี่แหละค่ะ
ย้อนกลับไปนิดหนึ่งย้อนกลับไปตอนที่เราไปตระเวนแข่งพุ่งแหลน ทั่วประเทศเลยทุกรายการกีฬาเยาวชนกีฬาเยาวชนแห่งชาติกีฬานักเรียนนักศึกษา
ค่ะ
เริ่มประสบความสำเร็จตั้งแต่ปีแรกที่เล่นเลย
ก็ถือว่าประสบความสำเร็จได้เหรียญทองในระดับ
ครับ
จังหวัดก่อน
ครับ
นะคะแล้วก็ระดับเขตแล้วก็พัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆจน ไปแข่งกีฬากรมสามัญศึกษาตอนนั้นเนี่ยพุ่ง 46 เมตร
ว้าว
ถือว่าเป็นสถิติที่ดีมากสำหรับเยาวชนนะคะ
ครับ
ก็มีทาง สมาคมกรีฑาเนี่ยแหละ
ครับ
แนะนำให้ ดึงเข้ามาเป็น นักกีฬาทีมชาติ
ในโครงการ
ใช่ค่ะค่ะ
เป็นโครงการเยาวชนก่อนรุ่นนั้น
ค่ะ ค่ะฝึกซ้อมได้ประมาณเดือน2เดือนทางสมาคมกีฬาเนี่ยก็ส่งให้เราไปแข่งขันกีฬาเยาวชนชิงแชมป์
เอเชีย
เอเชียนะคะที่ประเทศบรูไน
ครับ
ตอนนั้นนะคะจากที่พุ่ง40 46 เมตร
ครับ
เราพุ่งมา54เมตรได้อันดับที่2
ว้าว
ค่ะ
เสร็จจากรายการนั้นต่อไปยังไงอีกฮะ
หลังจากนั้นประมาณปลายปีนะคะก็มีการแข่งขันกีฬาซีเกมที่ประเทศมาเลเซียก็
ครับ
ได้เหรียญทองค่ะตอนนั้น
อ๋อถือว่า
ค่ะ
เป็นการติดทีมชาติไทยชุดใหญ่แล้วก็ประสบความสำเร็จเลย
ค่ะ ค่ะ
อ่ะหลังจากนั้น อีก 3-4 เกมเสร็จจากมาเลเซียไปต่อซีเกมที่
เวียดนามค่ะ
เวียดนาม
เวียดนามแล้วก็มาฟิลิปปินส์แล้วก็ประเทศไทย
ครับ ครับ ฮะ
ค่ะ
อีก3ซีเกมก็คว้าเหรียญทองมาทั้ง 3ซีเกมรวมเบ็ดเสร็จแล้วซีเกมลงทั้งหมด4ครั้ง
ค่ะ ค่ะ
คว้าเหรียญทองมาหมดเลยถือว่าเป็นแชมป์ซีเกม4สมัยเลยแต่ระหว่าง2ซีเกมมันจะมี1เอเชียนเกมมาคั่น
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ที่โดฮากาตาร์
ใช่ค่ะ
ครับก็ไม่ตื่นเต้นอีกเหมือนกัน
ไม่ตื่นเต้นค่ะแล้วเราก็ไม่ได้คาดหวังว่าเราจะได้เหรียญทอง
ครับ
แต่ก่อนที่จะถึงจุดนี้เนี่ย ก็ซ้อมหนักมากเลยค่ะไม่คาดคิดว่าเราเนี่ยจะได้เหรียญทองเพราะก่อนหน้านี้เราก็เพิ่งได้รับอาการบาดเจ็บมาเจ็บที่แบบว่าทำให้เราท้อเกือบจะเลิกนะคะสุดท้ายเรา
ครับ ใช่ มันเจ็บที่ไหนกล้ามเนื้อส่วนไหน
เจ็บตรงไหล่และศอกเนี่ยค่ะ
ถือว่าโชคดีมากเลยที่บัวบานหายทัน
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็แข่งประสบความสำเร็จได้
ค่ะ
สิ่งที่สำคัญที่สุดพอเป็นเหรียญทองเอเชียนเกมอัดฉีดมันก้อนโตเลยนะทีนี้เท่าไหร่
ค่ะตอนนั้นได้1 ล้านบาทค่ะ
เอาไปทำอะไร
เยอะเยอะมากตอนนั้นก็ลึกๆเนี่ยยังไงก็ต้องให้ครอบครัวเก็บไว้ถ้าเอาไว้ที่เราเนี่ยยังไงก็หมด
<laughs> ตกลงให้คุณแม่เก็บอีก
ก็ให้แม่เก็บไว้ค่ะ ค่ะ
อ๋อน่ารักมากเลย
ก็เอามา
จุนเจือครอบครัวได้บ้างครับใช่ใช่
ทำบ้านใหม่ใช่ค่ะทำสร้างบ้านใหม่ซื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ กำลังคุยกันสนุกเลยนะครับเดี๋ยวขอพักสักครู่หนึ่งก่อนเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้านะครับมาดูนักกีฬาจากเชียงรายคนนี้ทำยังไงนะครับจึงสามารถที่จะคว้าเหรียญทองแล้วก็สร้างสถิติให้กับประเทศไทยได้มากมายเหลือเกินสักครู่กลับมาคุยกันครับ
ค่ะ ค่ะ เริ่มมีอาการบาดเจ็บที่ไปแข่งโอลิมปิกมาแล้วเจ็บก็พยายามรักษาเกือบปีก็มีแข่งขันเราคิดว่าเราพร้อม
ที่ เจ็บซ้ำ
หลุด ไหลหลุดค่ะ
เฮ้ย จริงเหรอ
ค่ะ
Hall of Fame สนับสนุนโดย กลุ่มปตท.เคียงข้างสังคมไทยด้วยลมหายใจเดียวกัน เซรั่มทองนัชชาสวยครบจบในขวดเดียวสลายฝ้าหน้าเนียนใส ทิพยประกันภัยห่วงใยทุกชีวิตในสังคม มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติพละศึกษาและกีฬาพัฒนาคนพัฒนาชาติ เบอร์หนึ่งสมุนไพรภารกิจแห่งชีวิตเพื่อสุขภาพคุณ กาบาเม็ดผงความสุขสำหรับชงดื่มกาบาเม็ดความสุขเติมได้ CGA สมาพันธ์สมาคมศิษย์เก่าคณะเซนต์คาเบรียลแห่งประเทศไทย การกีฬาแห่งประเทศไทยอยู่เคียงข้างทุกเส้นทางของนักกีฬาไทย Chateau de Art Spirit of Art กลับมาติดตาม Sport Talk The Hero ในช่วงที่ 2 นะครับ ช่วง Hall of Fame เมื่อสักครู่นี้คุยสนุกมาก ๆ เลยกับนาวาอากาศตรีบัวบานผามั่ง สุดยอดนักกีฬาพุ่งแหลน
ค่ะ ค่ะ
ทีมชาติไทยเจ้าของเหรียญทองเอเชียนเกมแล้วก็ซีเกมอีก
ค่ะ
4 สมัยแต่นอกเหนือจากซีเกมกับเอเชียนเกมที่เราคุยกันมาถึง
ค่ะ
มันยังมีรายการอื่น ๆ ปลีกย่อยอีกเยอะมากเลยอ่ะไล่ไปตั้งแต่กีฬามหาวิทยาลัยโลก
ค่ะใช่ค่ะ
ไปมาหนึ่งครั้ง
ค่ะตอนนั้นแข่งกีฬามหาลัยโลกในปี 2550
ครับ
นะคะก็ได้เหรียญทองไป
ที่ไหนฮะตอนนั้น
ที่ประเทศไทยค่ะ
อ๋อไทยเป็นเจ้าภาพเลย
ค่ะค่ะ
สถิติเท่าไหร่
61.40 ค่ะเป็นสถิติที่ดีที่สุด
ก็เพียงพอ ก็เพียงพอที่จะคว้าเหรียญทองแสดงว่าเป็นคนที่แข็งแรงจริงๆแล้วก็สิ่งหนึ่งที่พี่สังเกตได้จากการฝึกซ้อมจากการแข่งขันของบัวบานเนี่ยบัวบานเป็นนักกีฬาที่มีความมุ่งมั่นสูง
ค่ะ ค่ะ ค่ะใช่
มีวินัยดีแล้วก็ตรงนี้น่าจะเป็นหัวใจสำคัญที่ทำให้เราประสบความสำเร็จไหม
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
อืมอืมอืม มีอีกหลายสิ่งหลายอย่างที่มันจะเข้ามากระทบเราเวลาซ้อมอาการบาดเจ็บบ้างละ โดยเฉพาะเรื่องการเรียนบ้างละต้องไปเรียนหนักไปอยู่กับตำราไปทำการบ้านเวลาซ้อมน้อยสถิติตก
ค่ะ
ของบัวบานมีปัญหาเรื่องนี้ไหม
ก่อนที่จะเข้ามหาลัยเนี่ยก็ได้วางแผนไว้ว่า
ว่า
จะเลือกคณะอะไรที่ มันจะไม่กระทบต่อการฝึกซ้อมเพราะตอนนั้นเนี่ยเรามุ่งไปที่กีฬาเป็นหลัก
ครับ ครับ
ก็เลยเลือก คณะนิติศาสตร์ คณะนิติศาสตร์
อ่านหนังสือเยอะ
ใช่อ่านหนังสือแล้วก็ไปสอบ
ๆอืม
คะแนนเก็บ ที่คะแนนเข้าห้องเรียนนะคะอันเนี้ยก็เป็นส่วนหนึ่งแต่ว่าไม่มาก
ครับ ครับ
ไม่ได้ดึงเกรดตรงนี้เราตกได้
งานส่งอาจารย์ได้ครบเพื่อนช่วยทำบ้างเราตามงานบ้างประมาณนี้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นอกเหนือจากการแข่งขันกีฬามหาวิทยาลัยโลก
ค่ะ
รายการที่ใหญ่อีกรายการหนึ่งก็คือการแข่งขันชิงแชมป์เอเชีย
ค่ะ
ไปที่ไหนมามั่งฮะ
ก็ไปแข่งที่ประเทศจอร์แดนค่ะ
ครับ
ตอนนั้นก็ได้เหรียญทองมาเหมือนกัน
ว้าว
ค่ะถือว่าเป็นปี
นี่เป็นแชมป์เอเชียด้วย
ที่โชคดีมากๆไปแข่งที่ไหนก็ได้เหรียญทอง
<laughs> ซึ่งเป็นปีที่ใกล้เคียงกับเอเชียนเกมมากเลยใช่ไหมฮะ
ค่ะใช่ค่ะ
สถิติที่นั่นเท่าไหร่
55 เมตรค่ะ
นอกจากชิงแชมป์เอเชียแล้วมีรายการอะไรต่ออีกไหมฮะเป็นโอเพนรายการโอเพนต่างๆที่จัดขึ้นใน
อืม
Southeast ASEAN หรือแม้แต่ในเอเชียเอง
หลังจากนั้นมาก็เริ่มมีอาการบาดเจ็บละแต่ว่าได้ไปแข่งขันกีฬาโอลิมปิก
ว้าว
เข้าร่วมการแข่งขัน
ตอนนั้นโอลิมปิกที่
ที่จีนค่ะ
มันเป็นมหกรรมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของมวลมนุษยชาติ
ค่ะ
มากันทั่วโลกเลยนะ
ค่ะ
ทีนี้คุณเจอหมดเลยเจอเยอรมันเจออเมริกาเจอโอ้โหรัสเซีย
ใช่ ค่ะ ค่ะ
เป็นไงบ้าง
ไปเนี่ยแตกต่างกันมากเลยค่ะ
ใช่
เราก็ไปแอบมองเขาเนาะเพราะว่าเป็นครั้งแรกนานๆทีมา
ครับ ใช่ ครับ
ค่ะก็จะมีการ ซ้อมการวอร์มที่แบบเขามีสมาธิมากไงคะทำแต่ละท่า
อืม อืม
ซึ่งเราคิดว่าเราเนี่ยมีความมุ่งมั่นแล้วก็ มีสมาธิตรงจุดนี้
ไปเจออย่างนั้นเราสู้ไม่ได้เลยนะ
ส่วนหนึ่ง ใช่ใช่ค่ะถือว่าเรายั
เล็กมากเลย
ง เล็กมาก
อ๋อยังเด็กมากเลยพอไปเจอพวกนั้นมืออาชีพเลยนะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ครับ เป็นไงบ้างสถิติโอลิมปิก
สถิติตอนนั้น56ค่ะ56เมตรตอนนั้นมีอาการบาดเจ็บที่หัวไหล่ด้วย
อืม อ๋อครับ
ค่ะ พุ่งได้56เมตรแต่ว่าไม่ได้ผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศนะคะ
อืม ครับก็ไม่เป็นไรถือว่าเป็นประสบการณ์อย่างน้อยที่สุดหนึ่งชีวิต
ค่ะ ค่ะ
ของการเป็นนักกีฬา
ค่ะ
ทุกคนคาดหวังที่จะไปโอลิมปิกแล้วก็บัวบานก็สามารถที่จะทำได้ด้วยถึงแม้ว่าจะไม่ประสบความสำเร็จในการแข่งขันแต่เราได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์ที่วันหนึ่งข้างหน้าเราก็จะนำประสบการณ์เหล่านั้นมาถ่ายทอดให้กับคนรุ่นหลังไง
ค่ะ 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 ค่ะ
ซึ่งคุณก็ทำอยู่ตอนนี้ด้วยเหมือนกันนะครับทีนี้มันเป็นอย่างนี้ฮะ
ค่ะได้
วันที่เรา จะต้องเลิกเล่น
อืม
ยังจำได้ไหมครับว่าแมตช์การแข่งขันรายการไหนที่บัวบานมีความรู้สึกว่าอ่ะจบรายการนี้ฉันต้อง วางแล้วนะวางแหลนละ
ที่จริงแล้วไม่อยากเลิกเล่นนะคะเพราะว่ารู้สึกว่าจิตใจเราอะรัก
ใช่ผมรู้ ยังสู้อยู่
ใช่ยังสู้อยู่
แต่สภาพร่างกายเราไม่ได้แล้ว
ค่ะเริ่มมีอาการบาดเจ็บที่ไปแข่งโอลิมปิกมาแล้วเจ็บที่หัวไหล่
ที่ อ๋อครับครับครับ
ก็พยายามรักษาใช่ไหมคะรักษาแล้วก็รักษายังไงก็ไม่หายก็เลยสุดท้ายก็เลยต้องไปผ่าตัดหัวไหล่
ครับ
ผ่านไปประมาณเกือบปี
ครับ
นะคะก็มีแข่งขันกีฬาชิงแชมป์แห่งประเทศไทยที่มหาลัยธรรมศาสตร์
ครับ
เราคิดว่าเราพร้อม
อืม
ไม่น่าจะเป็นอะไรแล้วล่ะ แต่พอเข้าแข่งขันเนี่ยเราใช้แรง ความรุนแรงของการพุ่งกับการซ้อมมันไม่เหมือนกัน
เจ็บซ้ำ
หลุด ไหลหลุดค่ะ
เฮ้ย จริงเหรอ
ค่ะ
ทำไงอะตอนนั้นสภาพจิตใจคงแย่มากเลย
ตอนนั้นก็ยังคิดอยู่ว่า คงต้องเลิกแล้วค่ะเพราะว่า
ถึงเวลาแล้ว
ไหลหลุดนี่ก็ถือว่าอาการ
ถือว่าหนักมาก
ใช่ค่ะ
ถือว่าหนักมากกับกีฬาพุ่งแหลน
ค่ะ
ที่คุณจะต้องใช้หัวไหล่
ค่ะ
โอ้โห
ปีนั้นก็ประกาศเลิกเล่นทีมชาติเลย
ร้องไห้เลยไหมตอนนั้นนะพอรู้ตัวเองว่าจะต้องเลิกแล้ว
ไม่ร้องไห้ค่ะแต่รู้สึกเสียดาย
เสียใจ <laughs> เสียดาย
เสียดายเพราะว่าอายุยังน้อยเราคิดว่าเรามีโอกาสเนี่ยอายุ30กว่าเนี่ยเราคิดว่าเราเล่นได้อะหนึ่งเนี่ยใจสู้อยู่ละสองร่างกายเนี่ยเราดูแลตัวเองอย่างดีเลย
อืม ครับ ยกเว้นหัวไหล่ที่เราดูแลมันไม่ได้ไง
คิด ใช่ใช่ค่ะ
อืม
อันนี้มันเกิดจากการฝึกซ้อมด้วยแหละค่ะ
ใช่ใช่มันก็จะเป็นประสบการณ์สำหรับชีวิตของตัวของบัวบานเองพอวันหนึ่งข้างหน้าคุณไปทำหน้าที่เป็นผู้ฝึกสอนคุณก็จะรู้ว่า
ค่ะ
ทำยังไงที่จะไม่ให้เกิดเหตุการณ์เหมือนตอนที่เราบาดเจ็บกำลังคุยกันสนุกเลยนะครับเดี๋ยวพักสักครู่หนึ่งก่อนนะครับเดี๋ยวกลับมาในช่วงหน้านะครับมาดูว่าสุดยอดนักกีฬาพุ่งแหลนทีมชาติไทยคนนี้ปัจจุบันเธอเป็นผู้สอนในระดับเยาวชนทีมชาติผมเชื่อแน่ว่าเธอจะสร้างนักกีฬาดาวรุ่งขึ้นมาอีกหลายคนทีเดียวสักครู่กลับมาคุยกันครับ สมาพันธ์สมาคมศิษย์เก่าคณะเซนคาเบรียลแห่งประเทศไทย หรือ CGA เป็นการผนึกพลังสมาคมศิษย์เก่าจาก 14 สถาบันในเครือมูลนิธิคณะเซนคาเบรียลแห่งประเทศไทยสำหรับนายกสมาพันธ์สมาคมศิษย์เก่าคณะเซนคาเบรียลแห่งประเทศไทยที่ผ่านมาได้แก่ดร.วัลลภ เจียรวนนท์พลเอกอัครเดช ศศิประภา คุณดุระดิลก ดุระลัมภะ คุณอาคมสุพางเผ่า และนายกสมาพันธ์ลำดับถัดไปหมุนเวียนเรียงตามลำดับของสมาชิก โดยลำดับต่อไปคือสมาคมศิษย์เก่าอัสสัมชัญพาณิชย์ซึ่งได้เสนอให้ดร.ธนาชัย ธีรพัฒนวงศ์ดำรงตำแหน่งเป็นนายกสมาพันธ์สมาคมศิษย์เก่าคณะเซนคาเบรียลแห่งประเทศไทยโดยมีวาระตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2564 ถึง 2566
การจะทำอะไร2 ปีข้างหน้านี้ เราจะให้ทุกฝ่ายมีส่วนร่วม เราจะทำกิจกรรมมากมายเพื่อส่วนรวมตามปณิธานการก่อตั้งสมาพันธ์ CGA นี้นะครับ
ได้ค่ะได้รับ100%เลยทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ณปัจจุบันเนี่ยเป็นเพราะว่าผลจากการเล่นกีฬาสามารถเป็นตัวอย่างให้กับคนรุ่นหลัง
ครับ
ค่ะ
To Beyond สนับสนุนโดย กลุ่มปตท.เคียงข้างสังคมไทยด้วยลมหายใจเดียวกัน เซรั่มทองนัชชาสวยครบจบในขวดเดียวสลายฝ้าหน้าเนียนใส ทิพยประกันภัยห่วงใยทุกชีวิตในสังคม มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติพละศึกษาและกีฬาพัฒนาคนพัฒนาชาติ เบอร์หนึ่งสมุนไพรภารกิจแห่งชีวิตเพื่อสุขภาพคุณ กาบาเม็ดผงความสุขสำหรับชงดื่มกาบาเม็ดความสุขเติมได้ CGA สมาพันธ์สมาคมศิษย์เก่าคณะเซนคาเบรียลแห่งประเทศไทย Silver Sport by Eureka กลับมาติดตาม Sport Talk The Hero ในช่วงสุดท้ายนะครับช่วง To Beyond เมื่อสักครู่นี้คุยกับนาวากาศตรีบัวบานผามั่งได้เห็นชีวิตการเป็นนักกีฬาที่สมบูรณ์แบบแต่แน่นอนที่สุด งานเลี้ยงมันย่อมมีวันเลิกลา วันหนึ่งที่เราสภาพร่างกายไม่พร้อมแล้วเลิกเล่น แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เรายังจะต้องดำเนินต่อไปก็คือเรื่องของอาชีพการงานเรา
ค่ะ
เห็นบอกว่าบัวบานเนี่ย เป็นนักกีฬาสังกัดสโมสรกองทัพอากาศมาตั้งแต่อายุน้อยๆเลย
ค่ะ
สร้างชื่อเสียงให้กับกองทัพมาอย่างไงบ้าง
ค่ะ ตอนนั้นเนี่ยจะอยู่ประมาณม.5 นะคะที่ได้เข้ามาเก็บตัวอยู่ที่สมาคมกีฬานะคะ
ครับ ครับ
ก็ได้มีโอกาสเข้าไปเล่นในสโมสรทหารอากาศ
ฮะ
นะคะเล่นมาเรื่อยๆจนจบปริญญาตรีนะคะเราก็
ครับ
เหมือนสร้างชื่อเสียงให้กับสโมสรมาตลอดในการแข่งขันกีฬาชิงแชมป์แห่งประเทศไทยนะคะแข่งทุกครั้งได้เหรียญทองทุกครั้งนะคะ
ชื่อเสียง ครับ
<laughs> ค่ะ
<laughs> ก็ผมว่าตู้ของสโมสรทหารอากาศเนี่ยส่วนหนึ่ง ที่เหรียญเต็มนี่ก็มาจากบัวบานผามั่งด้วยล่ะโอเค
ค่ะ
สร้างชื่อเสียงให้กับสโมสรแล้ว
ค่ะ
ท้ายที่สุดเราเริ่มบรรจุที่จะเป็นข้าราชการของ กองทัพอากาศตั้งแต่เมื่อไหร่
ก็หลังจากที่ได้เหรียญเอเชียนเกมค่ะ ผลงานเราเนี่ยก็เข้าตามกฎเกณฑ์ที่เขาวางไว้ที่จะบรรจุนักกีฬาเข้าเป็นข้าราชการ
เป๊ะๆเลย เป๊ะๆเลยครับ
ค่ะ ค่ะ
เข้าไปตอนแรกไปอยู่หน่วยงานไหนฮะ
อยู่ที่แผนกที่ดินและอาคารสงเคราะห์ของกรมสวัสดิการค่ะ
ครับส่วนปัจจุบัน
ปัจจุบันเหรอคะปัจจุบันนี้หนูตำแหน่งรองหัวหน้าแผนกที่ดินและอาคารสงเคราะห์กรมสวัสดิการค่ะ
นอกเหนือจากการทำงานแล้วเนี่ยยังมีโอกาสไปศึกษาต่อในระดับปริญญาโทด้วย
ค่ะใช่ค่ะ
เห็นบอกว่าจบปริญญาโทมาอีกใบหนึ่ง
ค่ะจบที่ มหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตนะคะคณะรัฐประศาสนศาสตร์
ครับ ถ้าพี่ตู่ถามอย่างนี้ฮะถามว่าตลอดชีวิตการเป็นนักกีฬาทีมชาติไทยของบัวบานเนี่ย มาจนถึงปัจจุบัน ถ้าถามว่าคุณได้อะไรจากการเป็นนักพุ่งแหลนบ้าง
ได้ค่ะได้รับ100%เลยทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ณปัจจุบันเนี่ยเป็นเพราะว่าผลจากการเล่นกีฬาทั้งหมดเลยแล้วก็ เป็นคนที่ เขาเรียกว่าสามารถเป็นตัวอย่างให้กับคนที่คนรุ่นหลัง
ครับ
ค่ะตรงนี้
อันนี้สำคัญมาก
ค่ะ
อันนี้สำคัญมากเลยนอกเหนือจากตำแหน่งหน้าที่การงานที่ค่อนข้างรับผิดชอบสูงแล้วเนี่ยบัวบานยังมีเวลา
ค่ะ
ไปเป็นผู้สอนให้กับเยาวชนทีมชาติด้วยไปเป็นโค้ชมากี่ปีแล้วครับเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็5 ปีแล้วค่ะ
ถ้าสมมติว่ามีเด็กคนหนึ่ง ที่อยากจะเป็นนักกีฬาพุ่งแหลนที่เก่งแล้วก็ประสบความสำเร็จเขาควรจะต้องเริ่มต้นตอนอายุเท่าไหร่แล้วก็มีขบวนการในการฝึก เส้นทางในการเดินยังไงถึงจะมาถึงจุดที่บัวบานสามารถทำได้อย่างเงี้ย
ถ้าสำหรับความคิดเห็นหนูนะคะก็คือถ้าเด็กเนี่ย
ครับ
ตอนเด็กๆเนี่ย พยายามให้เด็กเล่นกีฬาหลายๆชนิดก่อน ยังไม่ต้องเจาะจงว่าจะเล่นพุ่งแหลนทุ่มหนักขว้างจักรให้เขามีพื้นฐานทักษะทางด้านกีฬา
ครับ
ให้ครบก่อน
อืม
หลังจากนั้นเนี่ยประมาณม.2 ม.3เนี่ยก็อาจจะจับให้เขาดูเขาว่าเขาเนี่ยถนัดกีฬาตรงชนิดไหน
ครับ ครับ
จริงๆแล้วคือกีฬาพุ่งแหลนเป็นกีฬาที่น่าเบื่อนะคะ มันเป็นกีฬาที่อยู่คนเดียว
ซ้ำซากจำเจ
ใช่ใช่ คนที่จะมาได้ต้องใจรักจริงๆ
<laughs> ถูกครับ
เหมือนกับมีเป้าหมายอะเขามีเป้าหมายที่อยากจะทำเพื่อครอบครัว
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยเขาถึงจะมาเล่นกีฬาประเภทนี้ได้
ครับ ใช่ใช่
และเป็นกีฬาเทคนิค
ถูกฮะ
ที่ ใครอยากเล่นก็เล่นได้ไม่ใช่นะคะใครแข็งแรงบางคนเนี่ยแข็งแรงมากเลยแต่พุ่งไม่ไกลนะคะ
ไม่ จริงจริงจริง
แต่บางคนเนี่ย ไม่มีความแข็งแรงไม่มีอะไรเลยแต่เขาสามารถพุ่งออกไปได้ไกลกว่าคนที่แข็งแรงกว่า
มันเป็นเทคนิคจริงๆฮะ
ค่ะใช่
สุดท้าย อยากจะให้ บัวบานขอบคุณ ต้นสังกัดขอบคุณแฟนกีฬาชาวไทย ยุคที่คุณสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศชาติ จนทุกคนจดจำชื่อของบัวบานผามั่งเนี่ยจำได้ติดตาตรึงใจเลย
ค่ะ
อยากจะขอบคุณอะไรเชิญเลยครับ
ก็ขอขอบคุณทางกองทัพอากาศนะคะที่ให้โอกาสในการที่ให้เด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่มาจากบ้านนอกเนี่ย มารับราชการนะคะแล้วก็ขอขอบพระคุณกองเชียร์นะคะ แฟนๆคนไทยทุกคนนะคะที่ ให้ กำลังใจมาโดยตลอดนะคะตั้งแต่เป็นสมัยนักกีฬาจนถึงปัจจุบันเนี่ยก็ยัง รู้จักบัวบานนะคะที่เป็นนักพุ่งแหลน ได้ประสบความสำเร็จมาครั้งหนึ่งค่ะ
สุดท้ายนี้ทางรายการมีของที่เล็กๆน้อยๆที่จะมอบให้นะครับ เป็นเสื้อสวยๆจากยูเรกานำไปสกรีนด้านหลังว่า Sport Talk The Hero นั่นหมายความว่าบัวบานเป็นฮีโร่ในดวงใจของแฟนกีฬาชาวไทยทั้งประเทศเลย
ค่ะ
และก็เป็นฮีโร่ในดวงใจของแฟนรายการเราด้วยนะครับ
ค่ะ
วันนี้ทางรายการต้องขอขอบคุณมากๆ ที่บัวบานสละเวลามาให้สัมภาษณ์เพื่อที่จะเป็นแรงบันดาลใจดีๆ ให้กับเด็กๆ และเยาวชน เราจะติดตามต่อไปนะครับว่าลูกศิษย์ของโค้ชบัวบานจะประสบความสำเร็จเหมือนกับโค้ชของเธอหรือไม่
ค่ะ ค่ะ
วันนี้ต้องขอขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ
นี่ค่ะ
ขอขอบคุณนาวาอากาศตรีหญิงบัวบานผามั่ง สุดยอดอดีตนักกีฬาพุ่งแหลนทีมชาติไทย เจ้าของเหรียญทองเอเชียนเกม1สมัย และซีเกมอีก 4 สมัย ซึ่งได้สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศชาติ และนำความสุขมาสู่แฟนกีฬาชาวไทยทั้งประเทศ สมควรได้รับการเชิดชูเกียรติประวัติในฐานะฮีโร่นักกีฬาของรายการ Sport Talk The Hero ซึ่งแฟนกีฬาชาวไทยจะคอยเป็นกำลังใจ และติดตามผลงานอันยอดเยี่ยมของฮีโร่นักกีฬาผู้นี้ตลอดไป ปัจจุบันนี้บัวบานผามั่งนะครับยังเป็นผู้ฝึกสอนให้กับทีมชาติไทย สร้างเด็กนักกีฬารุ่นใหม่ขึ้นมาประดับวงการทีมชาติไทยอีกหลายคน ซึ่งนักกีฬาเยาวชนของเธอก็มีโอกาสที่จะขึ้นมาเป็นทีมชาติไทยที่ประสบความสำเร็จได้ แต่ว่าน่าเสียดายนะครับวันนี้เวลาหมดแล้ว ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดี ปตท. เซรั่มทองนัชชา ทิพยประกันภัย มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ กาบเมด เบอร์หนึ่งสมุนไพร CGA การกีฬาแห่งประเทศไทย พรีเมียร์ตะกร้อไทย ตรีนิธิคาส ชาโตเดอาร์ต ซิลเวอร์สปอร์ตบายยูเรกา และสถานที่ถ่ายทำพิพิธภัณฑ์กีฬาแห่งชาติการกีฬาแห่งประเทศไทย สำหรับแฟนๆรายการที่ต้องการติดตามชมรายการย้อนหลังนะครับ สามารถที่จะเข้าไปกดไลค์และติดตามชมได้ทางแฟนเพจที่ปรากฏขึ้นหน้าจอในขณะนี้นะครับ สัปดาห์หน้าเรายังมีนักกีฬาทีมชาติไทยอีกหลายคนที่จะเข้ามาพูดคุยกันในรายการลาไปก่อนสวัสดีครับ ตอนที่เป็นเยาวชนเนี่ยสถิติ 100 เมตร จนถึงปัจจุบันนี้ยังเป็นสถิติของคุณอยู่เลยตอนนั้นทำเวลาไว้เท่าไหร่ฮะ
ครับผมครับ 10.43 ในกีฬาเยาวชนชิงแชมป์เอเชียที่ประเทศอินโดนีเซียครับ
ครับ
ครับผมวิ่ง 100 เมตรครับ
ยังไม่มีใครทำลายสถิติได้จนปัจจุบันนี้
ครับผมครับปีน่าจะปี 2537 ตอนนั้นได้เหรียญทองแล้วก็ชนะจีนกาตาร์ญี่ปุ่นครับปีนั้นครับ
ครับ โอ้โหสุดยอดมากเลย